อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์นะครับแก้ปัญหารายได้ไม่ถึงหกหลักด้วยการทำ Ebook เงินล้านนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งใน part ของซีรีส์นะก็คือสูตรลับการขาย Ebook ให้ได้ยอด หมื่น บาทขึ้นไปต่อวันนะครับก็อันนี้จะเป็นสไลด์หน้านี้เพียวๆแล้วครูต้นจะใช้การอธิบายนะครับเพราะว่าอ่า จริงๆเนื้อหาเนี่ยใช้การอธิบายได้นะครับเอ่อการที่เราจะทำให้ยอดขาย Ebook เนี่ยหนึ่งหมื่นต่อวันหนึ่ง หนึ่งหมื่นบวกต่อวันเนี่ยมันประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่หลักๆเนี่ย จริงๆมันจะมีประมาณห้าปัจจัยแต่ครูต้นจะเอามาสอนสองปัจจัยก่อนนะครับอย่างแรกสำคัญที่สุดเลยคือการทำเรื่องของการตลาดครับแบบ online marketing อีกทีนึงนะก็คือหัวใจหลักเลยนะอย่างแรกคือต้องทำ online marketing ครับการตลาดเนาะพวกการตลาด online marketing ที่ดีที่สุดก็คือ content วิดีโอนะครับพวกคลิปสั้นต่างๆนะครับอันนี้มันคือเป็นการสร้างตัวตนนะครับมันเกี่ยวอะไรกับการได้ยอดล่ะครูต้นอ่าเดี๋ยวครูต้นเกี่ยวข้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยนะครับสองร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวครูต้นจะเอาตัวอย่างครูต้นนะครับเมื่อเอ่อครูต้นเนี่ยจะทำธุรกิจตอนนี้นะปัจจุบันครูต้นทำสองอย่างนะครับก็คือจะมีอ่าสอนเด็กอันนึงนะครับอันนี้ follower ใน TikTok หนึ่งแสนนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสอนเปียโนนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวสอนเปียโนเนี่ยครูต้นทำ Ebook ขายตอนนั้นครูต้นมี ผู้ติดตามไม่เยอะมากนะครับแล้วครูต้นก็ขายแทบไม่ได้เลยขายไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับในในแบบวันที่เปิดตัวเนาะอันนี้คือครูต้นไม่ได้ใช้ ad นะครับครูต้นก็ขายแบบอ่าไลฟ์ขายแล้วก็เปิดตัวอะไรแบบนี้เนาะครูต้นขายขายแทบไม่ได้เลยนะครับแต่กับอ่าธุรกิจสอนเด็กเนี่ยที่ follower แบบเป็นแสนเนี่ยครูต้นแบบ เปิดตัววันแรกเนี่ยยอดขายแบบโอ้โหสองสามหมื่นนะครับ อืมทำไมมันถึงบูมได้ขนาดนั้นเพราะว่าครูต้นทำ content มาเยอะ เอออย่างอย่างของอาเดี๋ยวครูต้นให้รายละเอียดเพิ่มเติมไอ้ของสอนเปียโนเนี่ยครูต้นขายแล้วทีนี้เนี่ยมี inbox เข้ามานะครับเยอะเหมือนกันก็แต่ว่าไม่มีใครซื้อเลยคือทุกคนเหมือนแบบมีความกังขาในตัวเราว่าแบบว่าเอ้ยมันจะดีจริงเหรอเพราะว่าครูต้นไม่ได้ลง content อะไรเลยในช่องในในช่องสอนเปียโนตอนนั้นนะมีมี content เดียวเอง <laughs> มีคลิปเดียวแล้วเป็นคลิปอะไรไร้สาระก็ไม่รู้นะครับแล้วแบบ เหมือนแบบคนเขาก็ไม่เชื่อถือนะคือคือเราลองนึกเป็นเราสิถ้ามันมีแบบ channel หนึ่งขึ้นมาแบบว่าผู้ติดตามน้อยแล้วก็ content มีอันเดียวแล้วก็มาขาย Ebook เกี่ยวกับแบบว่าอาการเล่นดนตรีเพื่อสุขภาพตัวนี้นั่นมันก็น่าซื้อแหละก็แต่แต่ว่าก็อ่ะก็มีคนซื้อมาบ้างแต่ว่าที่เหลือเขาไม่ซื้อเลย นะครับคือมันแบบว่าได้ไม่คุ้มเสียแต่กับการไอ้ที่ครูต้นทำของสอนเด็กเนี่ยโอ้โห content ครูต้นมีประมาณเป็นร้อยวิดีโอนะครับครูต้นสามารถแบบว่าขายแบบไลฟ์ขายโพสต์ขายปึ้งแล้วคนซื้อกระจุยเลยนะครับฉะนั้นเห็นไหมความสำคัญเนาะถ้าอยากขาย Ebook ให้ได้ยอดขายแบบหลักหมื่นต่อวันเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างเรื่องของ Trust กับการทำ content marketing นะครับยุคนี้ดีที่สุดคือสร้าง content marketing นะครับก็ พยายามทำคลิปสั้นเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองนะครับ ก็ครูต้นเนี่ยอันนี้เล่าต่อนะ จากการที่แบบขายอีบุ๊กในในแอปดำไม่ได้แล้วนะครับครูต้นก็เลยมายิงโฆษณาขายนะครับในแอปฟ้าก็อันนี้จะได้ยอดเหมือนกัน อันนี้ได้ยอดอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครูต้นได้อธิบายเรื่องของการตลาดไปใน part ก่อนๆแล้วว่า ในตลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีคน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อสินค้าทันทีที่เห็นโฆษณา นะครับ ซึ่งถ้ายิ่งแต่แต่แต่ว่าอาก็ต้องวงเล็บไว้ด้วยว่าราคาก็ต้องไม่แพงมากนะ อีบุ๊คครูต้นขายเนี่ย ร้อยห้าสิบ สองร้อยเนี่ยเขาซื้อกันกระจุยเลยนะครับ เห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลย ไม่ดูเครดิตเราเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมมันไม่เหมือนทฤษฎีที่ครูต้นบอกว่าเออต้องทำ content marketing โน่นนี่นั่นนั่น ทฤษฎีที่ครูต้นที่ครูต้นบอกนะครับ ตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นโฆษณานะครับ ถ้ายิ่งถ้าเป็นของแบบ ราคาไม่แพงชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาซื้อได้ทันที และอีบุ๊กที่ครูต้นขายเนี่ย ร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนั้น สองร้อย เองนะครับ ก็ได้ยอดมาจากการขายบนแอปฟ้าก็ก็หลักหมื่นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้วันเดียวนะ วันวันแรกน่าจะประมาณ ห้าพัน นะครับ สี่ห้าพัน ประมาณนะครับ ก็โอเค จะมีสองอันหลักๆนะครับ ลองคิดดูนะ ถ้าเกิดเรา ทำสองอย่างควบคู่กันเนาะ อย่างเช่นครูต้นเนี่ยทำตอนตอนนู้นนะครูต้นขายแค่แค่บนโฆษณา Facebook เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยครูต้นได้ยอด ห้าพัน อย่าลืมนะว่ามันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะ อืม ทุกวันนี้เนี่ยครูต้นขายอีบุ๊กนะครับ แบบในในในของเปียโนเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยโหได้ยอดวันนึงก็เป็นหมื่นๆเหมือนกัน เพราะว่าเรามีคอนเทนต์แล้ว เมื่อก่อนเรายังไม่มีคอนเทนต์ เรายังไม่มี personal brand คอนเทนต์เรามีแค่อันเดียว ผู้ติดตามก็น้อย มันเลยทำให้ไม่มีคนซื้อจากคอนเทนต์ของเรา แต่ว่าเปรียบเทียบกันอ่ะถ้าครูต้นแบบมีมียอดผู้ติดตามแสนหนึ่งมีคอนเทนต์ประมาณร้อยอัน คนซื้อเราแบบทุกวันซื้อโดยไม่ถาม ยอดวันหนึ่งเป็นหมื่นๆนะครับ ฉะนั้น content marketing สำคัญมากๆ ยังไงเราก็ต้องทำคอนเทนต์ครับ ถ้าอยากขายดีในยั่งยืนลูกศิษย์ครูต้นทุกคนครูต้นบอกหมดเลยว่าต้องทำคอนเทนต์ อืมอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราขายได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ระยะยาวนะครับ แต่คอนเทนต์อย่างเดียวก็จะเก็บลูกค้าได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเรายิง ad เพิ่มเติม หรือยิ่งถ้าแบบว่าอยากได้ยอดเร็วเนี่ย การยิง ad จะเหมาะนะครับ แต่ดีที่สุดทำควบคู่กันสองอันนะครับ ในช่วงแรกยิง ad ก่อนก็ได้ เพราะว่าการทำคอนเทนต์การสร้างความน่าเชื่อถือมันใช้เวลาเนาะระยะหนึ่งนะครับ ฉะนั้นยิง ad ก่อนเพราะว่าคนเราต้องกินต้องใช้นะครับ ก็ยิง ad เอายอดทันทีเลยแบบปึ้งอ่ะเอาเงินมาปึ้งนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของคอนเทนต์ควบคู่กันไปด้วยนะครับสองอันนี้ทำไปเรื่อยๆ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 เราก็จะมีรายได้ทับถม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 ขึ้นไปนะครับอ่ะโอเคจริงๆมีอีกประมาณ สองสาม วิธีนะ แต่ว่าเอาหัวใจหลักไปก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือทำคอนเทนต์นะครับ อย่างที่สองทำโฆษณานะครับ ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อทันทีตั้งแต่ตั้งแต่เห็นโฆษณา สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะซื้อเพราะคอนเทนต์ของเรานะครับ ฉะนั้นถ้าอยากได้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำทั้งคอนเทนต์แล้วก็ทำทั้งโฆษณานะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ลุยเลยครับผม